สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องพบพ่อ
พบกับช่อง ไนท์channel อีกแล้วครับ วันนี้จะพามากินส้มตำหมูย่างครับ แล้วก็ผักครับ มีหน่อไม้ มีแตง แล้วก็มีขนุนต้มครับ อันนี้คือเห็ดพันปีครับ แช่ในตู้เย็นไว้ครับ
แกงเห็ดพี่น้องเอาใส่ฟิตไว้ตั้งแต่เข้าไปหาเอาแต่ดอกน้อยๆรุ่นนั่นนะจ้า แกงได้ถ้วยเดียวซ้ำนี่ละมันนี่ที่เหลือในตะกร้าที่เอามากับแบ่งคนเฒ่ากินแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ ฟิตไว้จ้ะ มาดูจากกินข้าวโอ้ม่านบังม่านบังโอ้ ม่านบังกล้อง ตู้ดอกก่อน มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า แล้วขยะเนี่ย เอาไปเผาซะนะกินข้าวอิ่มเนี่ย บ่ได้ไปหาย่างจ้าช่วงนี้เฮ็ดโคนรุ่นใหม่กำลังออกจ้ะ เอาน้ำให้แม่กินหน่อยดิเห็ดโคนรุ่นใหม่กำลังมามีเด็กน้อยไปแคะมาเบิ่งแล้วจ้ะ กำลังเห็นแต่หัวเห็นแต่ขาตูมตูมตูม กินข้าวนำกันเด้อจ้า แบบง่ายๆนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะคะพี่น้องผู้ใดมาเบิ่งก็อย่าลืมให้กำลังใจสองคนแม่ลูกในเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง มีหยังไปหาก็สิไปหา นี่ใส่3 เม็ด ใส่พริกแค่3 เม็ด หลานซ้ายเพิ่นก็มาอยู่ข้างนอกจ้ะพี่น้องแต่เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องอ่ะเขาจักเสียจังใด
เก่งมากก็สวยเลย
ต้มหมกมี่ ต้มหมกมี่แต่เมื่อสุกมื้อนั่นแหละ เอาให้ตู้เย็นเลย มากินเป็นพักนะ หนึ่งข้าวฮ้อนๆเลยเด้อนี่ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงรวมกันเลยได้ในเวลานี้พี่น้อง สดคำใหญ่ๆแล้วจะแกงเห็ดดอกน้อยๆนี่ ดอกตุ่มๆเลย แซ่บจ้ะพี่น้องมาเด้อ แซ่บขนาดเลยอ่ะ <coughs> เอิ้นหลานมากินข้าวเพิ่นก็อายกล้อง บัดนี้เพิ่นไปแต่งหน้าว่าแม่นกระเทยน้อย น้องเพียวจะกินข้าวกับป้าป่ะเพียว อ๋อ หนูกินมาแล้วเหรอลูก เผ็ดไหม กินได้ ใส่แค่ 3 เม็ดเองนะ หัดกินมั่งลูก โตแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว หัดกินพริกมั่ง
มีคนอยากกินด้วยหนึ่งคน
โอ้ย เดี๋ยวค่อยกินอันนั้นน่ะ ลูกน้อง ลูกสมุนเป๋าตังข้างหลัง นั่งน้ำลายยืด แม่ก็ต้มข้าวกับหมูให้อยู่ด้วยล่ะ เดี๋ยวค่อยกิน กาแฟไม่ต้องทำตาอย่างนั้นหรอก ซดแกงเห็ด ดอกน้อยๆ มาเลย เป็นไรไหน
ไม่เป็นไร
แดงตลอดนะ ซดแบบเต็มปากเต็มคำ ส้มตำก็แซ่บ แต่ว่าเสียใจเดียวอย่างมันบ่เผ็ด
ตำพริกกด
เด็กบ่กินเผ็ด หน่อไม้ต้ม แซ่บ กินจนว่าข้าวสิเบิดแต่พี่น้อง <laughs> แซ่บคัก อาหารบ้านๆ เฮาเนาะจ้ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหยังให้แหน่เด้อพี่น้อง มาก็เห็นสองคน เพราะว่าพ่อเพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะ เฮ็ดงานกรุงเทพฯ พี่ชายเพิ่นก็มีครอบครัวแล้ว ก็แยกไปอยู่ต่างหาก อยู่สองคนแม่ลูกนี่แหละจ้ะ พ่อเพิ่นก็สิมาปีละหน สองหน แบบ ไหนฝากคลิปฝากช่องเลย
ฝากเป็นกำลังใจให้ไนท์channel ทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อมีกำลังใจให้น้องไนท์ทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องส่ำนี้นะจ้า พบพ้อกันคลิปหน้านะจ้าพี่น้อง ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ้า คลิปนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า เว้าลบไปลบมาลืมพี่น้อง